เจ็บแล้วโดนหัวกูมั่นใจมากได้เลย อยู่ขวาเข้าไปอยู่หลัง
ปั๊มยาว อุ้ยยิงผมทำไมอ่ะ
โทษที
<laughs>
น็อกเลย
เหี้ยทำมิ่งเหี้ยจัดกูหันขวาอยู่ ไอ้เด็ก
มันเอาไปสองเลย
ไม่ตายมั้ง
ไปแล้ว แอะ เดินรอด กัน
โอ้ไม่มีปืนกล
เมาเนี่ย M249 เนี่ยที่เมาเนี่ย
เล่นจริงๆว่าโดน
K2 ก็มีเนี่ยบ้านเนี้ย อีกตัวหนึ่ง
ได้ละได้ละ
น็อกสอง เหลือด้านตรงฝั่งเราแล้ว
ไปแล้ว ใช่คิดเข้าบ้านไปแล้ว
ตายละ
ไม่ใช่ตัวเดียวกับที่กู
ข้างล่างเลย
เที่ยไม่มี
มือสามตัวกูมี
น็อกละ
อีก
อีกตัว
ที่ไหน
ตาย
ตายหมด
สวย ไอตัวเจมนี่คอนเทนเนอร์มาร์คสี่ตัวหนึ่ง
วิ่งแล้ว
โคตรติดทางกูกับใครอะกู
น็อกละ ดัดฟ้า ดัดฟ้าน็อก วันมันเดินมาชิด หน้าผมตัวหนึ่ง นอกกำแพงนะอยู่นอกกำแพง
ตายตายตาย
มีสามตัวมั้ง
อันนี้ซ้ำว่ะไอ้สัตว์
หลังรั้ว
เดี๋ยวกูปั๊มยา
มาร์คกูมาร์คเหลืองเจม ชิดมึงตรงนี้
ข้างนอกข้างใน
ปาดเจอ มีตัว
กระสุนกูหมดแล้ว อย่าได้แค่นี้แหละ
มาชาร์จนะ
อ๋อมันชุบตัวเอง
เออ
อุ้ยสองตัวพี่พึ่ง
ตรงไหน
ข้างหน้า
ไอ้มันขับรถ สวย
พี่ว่ามันเห็นผมป่ะพี่พึ่ง
ไม่เห็นนะ
ปั๊มนะ
ชั้นสองว่ะ
เหลือกี่ตัว
เหลือตัวเดียวหน้ากูเนี่ย
สองตัวปะ
น้องตัวหนึ่งเล็กตัวหนึ่ง
เทรดทันทัน
ตรงรถเพื่อนมันจะซ้ำกูสวย
สวย หมดไปดิ เออตรงม้าเขียวใช่ไหม
มาคานออกมา เห็นมีนะเว้ยตัวหนึ่งกิริสูตร
ตัวนี้มีตัวหนึ่ง เห็นไหน อ๋อ
โนวิพึ่งอ่ะที่จะได้อยู่เนี่ย ตายแล้วนี่หว่า
มันเป็นศพแล้วเดี๋ยวโอ๊ย
อ๋อเน็ตผมเองอะ
เหลือห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำออกแล้วห้องน้ำออกแล้วหน้าเพื่อนหน้าเพื่อนหน้าเพื่อน
ในห้องน้ำห้องน้ำ เออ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 เห็นแล้วมันชาร์จเพื่อนมันชาร์จเพื่อนยิงกันหน่อย
อ๋อเหลือตัวเดียวนี่ ไอ้เหี้ยมันเหลือตัวเดียวนี่เมื่อกี้อะ
เออมันยิงครับ
ไม่เท่าไหร่ด้วย
เจออะไร บ้าเปล่า
ชิดมึงเหรอ
เอออุ้ยลูกซองด้วยเหี้ยแพ้กู
เชี่ยนะลูกซองเหรอ
ทีมนะไอ้เหี้ยหิวไป
กูรอมึงอยู่ไอ้สัส
เออ
อุ้ยมองมาหน่อย
อย่าน็อกอย่าน็อก
เล่น
ไป
ในห้องน้ำในห้องน้ำ
เสร็จแล้ว
เชี่ย เย็น
ไม่รู้ได้ไงมันยิงน็อกไว้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยไม่มีเกาะว่ะ มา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  เจมส์ตรงมึงมีตัวนึงอ่ะ
เออน็อกแล้ว มันปั๊มยาอยู่นี่หว่ากูหาไม่เจอ
สวย
กูก็นึกว่าน็อกไอ้เหี้ย
เออชิดชิดชิด มันอยู่อีกบ้านหนึ่งอ่ะมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
เออรู้ละ
ใช่อันนี้
อย่าได้เกาะ เฮ้ยมันน็อกอม
เอาไอ้เจมส์อย่าเพิ่ง
เฮ้ย สวย
เยี่ยม
เลย อะไรอ่ะน้อง อะไรอ่ะน้อง
สู้ไอ้สัตว์สุดหมด
ซ้ายซ้ายพวกมึง
ไม่ใช่ตรงนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ตายไอ้เหี้ยเจ็บหนักเลย อย่างนี้
รถจบเข้า
ตรงมาร์กู
ต้องเข้าไปชาร์จแล้ว
น็อกโอ้หัวเลยว่ะไอ้สัตว์ ยิงตั้งนานไม่โดนไอ้สัตว์
ยืนโลงยืนโง่ๆเลยโล่งๆเลยอ่ะ
ตัวนี้ก็มีว่ะน็อกละ เป็กดอกสโมกดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นแล้ว
เป็กอย่าตายนะ ไอ้ควายกูอย่าตาย
ไอ้เหี้ย
พี่ผมต้องกลับแล้ว
ลูกศร
พี่จะถึงเวลากลับแล้ว
อะไรอะน้อง
พี่เดี๋ยวผมต้องกลับแล้วนะไอ้เหี้ยยามเกิดกูแบบ
<laughs>
อื้อหือ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ลืมไงเดี๋ยวพี่ว่าผมลาสัตว์ คิว
เฮ้ย
เนี่ยพี่มาทิ้งกูเลย เข้าไปเลี้ยวซ้าย20 เมตร
อีกตัวหนึ่ง
มีอีกตัวหนึ่งไกลๆ
กำลังเดินมาอีกตัวหนึ่งชิดกูเลย เฮ้ย
ปั๊มนะมีอีกตัวหนึ่ง
กูยิงให้ไม่ได้ น็อกแล้วเพื่อนหน้ามึงอะ
เฮ้ย
น็อกแล้วตรงกูเหลือตรงมึง หมดปะ
ผมไม่ต้องไปสัตว์เด็กตีหนึ่งเด็กตัวหนึ่งเฮ้ยรั้ว <laughs> พวกกูเคมหมดพวกมึงก็อดเล่นพวกมึงไม่กลับมาเกิดพวกมึงก็กูเคมหมด
น็อกแล้ว ไม่พีกว่ามันน่าปีนเข้าอีกฝั่งหนึ่ง
เอ้ยมีโดนนี่เหี้ยแป๊บนึง โอ้ย ขับโดนให้ไว หลังกำแพงหรือข้างใน
ข้างใน วิถังน้ำมันระเบิด ความยาวนะ
又他妈掉了个空投。一张。
เห็นไหมล่ะ
没他妈这个。